สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมก็ หนิงหลงหลงก็ได้ทำการเข้ามาสู่เซิร์ฟพวกเราเรียบร้อยนะครับผมนี่เวลานี้ก็เป็นเวลาตีห้าเจ็ดนาทีนะก็เสียงนี่แบบแทบไม่มีนะครับผมนะตื่นมาก็ <laughs> โสมนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำแพ็คเติมเงินแพ็คซื้ออย่างที่เคยทำนะผมแล้วก็เดี๋ยวพามาดูตู้เล็กน้อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่แพ็คเติมเงินก่อนเลยนะครับผม นะแพ็คไม่ใช่แค่เติมเงินนะซื้อซื้อด้วยเพชรก็มีนะผมอ่ะก็อยู่ในเรื่องอ่าร้านศูนย์แนะนำนะ ก็เราจะเจอทางด้านอ่าแพ็คสิบเก้าบาทนะครับผมแพ็คสิบเก้าบาทเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนซื้อนะมันอ่าถ้าเกิดคนที่เติมอยู่แล้วนะผมว่าซื้อเนี่ยยังไงก็คุ้มนะฮะมันได้ไส้กรอกด้วยได้ตัวสามใบด้วยแล้วก็ได้ตัวอันนี้ด้วยครับผมหินเก้าสี่นะคือหลักๆเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเวลามันเป็นตัวละคร rerun ใช่ปะมันจะไม่เหมือนสมัยช่วงแรกๆนะฮะช่วงแรกเนี่ยต่อให้เป็นตัวละคร rerun นะมันก็ยังจะเป็นตั๋วแบบนี้นะครับผมแบบไม่จำกัดเวลานะที่สามารถดองไว้ใช้ได้ตลอดทั้งชาตินะครับผมนะหลังๆเนี่ยพอเป็นตั๋ว rerun เนี่ย มันจะมีแบบว่าจำกัดเวลาใช้เนาะตั๋วแบบนี้เนี่ย อาจะเป็นแค่เฉพาะช่วงที่แบบเป็นตัวละครใหม่เท่านั้นนะเพราะงั้นช่วงนี้อะไรกวาดได้ก็กวาดไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตั๋วตั๋วเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะ นะครับผม ก็ซื้อตรงนี้ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่คุ้มที่สุดนะครับผมในสายที่เป็นใช้เพชรนะก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดเพชรต่อวันเนี่ย เนี่ยครับผมจะได้สองอย่างตามนี้ครับผมซื้อวันละห้าแพ็คนะฮะหกร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับผมสิบวันก็เป็น หกพันเก้าร้อย นะฮะแล้วก็จะมีหนึ่งร้อยโลครับผมแล้วก็ตอนนี้อีกร้อย ร้อยวงนะฮะมีโอกาสลุ้นแหวนร้อยวงนะแล้วก็มี ทางด้านไส้กรอกอีก หนึ่งพันห้าร้อย ไส้กรอกเอาไว้ใช้นะครับผมยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงอ่าคูณสองทั้งเซิร์ฟเนาะเออยิ่งดีนะครับผมเพราะงั้นก็อย่าลืมสอยกันนะตรงนี้ครับผมแล้วก็หากคนอ่าหัวร้อนสักหน่อยครับผมเปิดไม่ออกทีเว้ยอะไรเงี้ยก็นะครับผมมาเพิ่มหน่อยเป็นสองร้อยหกสิบแปดเพชรนะฮะ เนี่ยก็สิบโลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับผมก็แพงขึ้นอีกหน่อยนะครับผมแต่หัวร้อนเดี๋ยวขั้นสุดเลยเนี่ยก็ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ดีนะครับผมเพราะงั้นอ่าสองแพ็คนี้ต่างกันยังไงครับผมตรงนี้ ซื้อแล้วแพงกว่าแต่ได้ตรงนี้ยี่สิบอันนะครับผมส่วนตรงนี้ซื้อเทียวจบนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะแต่ได้ไอ้ตัวตรงนี้แล้วแต่คนเนาะชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับผมนะส่วนตัวถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะก็ซื้อตัวแพ็คธรรมดาบวกอันนี้เลยดีกว่านะครับผม นะฮะแพ็คธรรมดาที่หมายถึงก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะแล้วก็อันนี้เลยแล้วกันนะผมตอนนี้มันก็ถ้าไม่ได้ซีเรื่องว่ามีขุมวิญญาณที่สุ่มเนี่ยก็ อ่าไม่ค่อยคุ้มนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีแพ็คหนึ่งนะครับผมมันหายไปไหนของมันนะ เมื่อกี้ผมเลื่อนดูอยู่ อ๋อ หรือว่าผมจำผิดป่ะ อ่ะช่างมันแล้วกันครับผมปกติมันจะมีแพ็คขายนะโอเคเราจะเข้ามาดูทางด้านตู้หลงๆเลยครับผมนะฮะ อ่าอ๋อนี่นี่มาละ บัญชาเทพธิดานะครับผมนะฮะ ตุ่มครับผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันหลังๆมันจะมาขายนี่นะคือซื้อบัตรโบนัสนะครับผมคุณจะได้เนี่ยทางด้านตั๋วทั้งหมดนี่ครับผมสี่สิบแปดใบนะครับผมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ย กับเพชรอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชรนะครับผมนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราซื้อปั๊บเนี่ยเราจะได้ตั๋วทันทีเนี่ยสิบสองใบกับเพชรอีกสองร้อยสี่สิบนะฮะแล้วก็เมื่อใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยจนจบ อ่าช่วงบัตรของมันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสี่สิบแปดใบกับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชรนะฮะ ถามว่าคุ้มไหมคือคุ้มนะครับผมมันมันช่วยมันช่วยกระตุ้นอะนะครับผมมันช่วยกระตุ้นสำหรับคนที่กำลังขาดแคลนนะเพราะงั้นช่วงกิจกรรมวันนี้ก็ซื้อได้ก็ซื้อนะครับผมแต่หากคิดมองแล้วมันไม่คุ้มอ่าไอดีตัวเองมีพอแล้วมันมีแนวทางแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วแต่คนนะนี่มันบังคับมันไม่ได้นะ นะครับผมไอสักหน่อยแล้วกัน <coughs> นะฮะมา ทีนี้เราก็จะมาดูทางด้านอันนี้นะครับผมนะฮะ อ่าทางด้านขวาบนเนี่ยมันจะเป็นเขียนว่าคัดเลือกหนิงหลงที่เก่งที่สุดในเขตลบนะครับผม เนี่ยคืออันนี้ยังไม่มีนะ <laughs> ใช้คำว่าเขตลบเนี่ยอ่าสภาพผมเนี่ย BEAR TV เนี่ยไม่ติดแน่นอนนะครับผมนะอยู่อันดับบ๊วยๆนะ <laughs> อย่าไปคิดเยอะนะครับผมนะทีนี้เราจะมาดูทางด้านอ่าของรางวัลนะครับผมที่เป็น step นะฮะ อ่าสามสิบหกสิบเก้าสิบเนี่ยไม่ต้องดูครับผมเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างฮะเนี่ย ก็แนะนำเลือกทางด้านสุ่มวิญญาจารย์นะครับผมสามสิบหกสิบเก้าสิบสุ่มวิญญาจารย์ขั้นสูงนะเพื่อลุ้นหนิงหลงนะครับผม นะแล้วก็ทางด้านหนึ่งร้อยห้าสิบโลเนี่ยมีอยู่สองอย่างที่ผมแนะนำให้เลือกนะก็คือบัญชาเจาะจงขุมวิญญาณกับท่านกะโหลกนะครับผมสองอันนี้เลือกไหนก็ได้ครับผมนะขาดอันไหนเอาอันนั้นนะไอดีผมก็คงจะเลือกเป็นกะโหลกมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าบางสายผมยัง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 อ่า ยังกากอยู่นะฮะผมก็อาจจะเป็นกะโหลกนะเออ ส่วนสองร้อยสิบโลเนี่ยก็จะเป็นทางด้านกระดูกวิญญาณของน้องนะครับผมกระดูกประจำตัวนะเป็นกระดูก SP นะก็ต้องเลือกอันนี้แน่นอนนะครับผมนะฮะเลือกตรงนี้ <laughs> นะครับผม ควรอย่างยิ่งนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยก็ความสามารถต่างๆเนี่ยผมเนี่ยก็จะยังไม่พูดถึงแล้วกันนะก็ให้ดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็สามร้อยยี่สิบโลเนี่ยก็เป็นทางด้านกระดูกอ่าส่วนหัวผมนะก็ อ่า ของพวกนี้เนี่ยแน่นอนครับผมนี่ก็ต้องเลือกไว้ก่อนนะเพราะว่ากระดูก SP เนี่ยมันหายากนะคือตัวไหนก็ช่างครับผมเมื่อหลุดออกจากตู้มาแล้วนะคุณจะต้องไปซื้อตามกิจกรรมต่างๆซึ่งมันจะแพงขึ้นด้วย เออบางบางอันบางอันก็จะถูก แต่อันที่ถูกเนี่ยมันจะเป็นอันที่มันไม่ค่อยดีนะครับผมนะส่วนมากจะแพงนะครับผมหายากนะ ทีนี้มาดูอ่าการอัพเลเวลนะครับผมก็ผลิตการอัพดาวนะมันให้อะไรบ้าง อ่ะมาดูที่สี่ดาวเหลืองนะครับผม นะฮะถ้าได้ตั๋วจำกัดเวลานะจำกัดเวลานะ อ่าเอาสิบใบนะครับผม ห้าเหลืองครับผมตั๋วจำกัดเวลาสิบห้าใบบวกตัวปลดอ่า limit เวลอ่าเรียกอะไรนะ เอ่อค่าความสัมพันธ์จากห้าสิบ ให้มันทะลุขึ้นไปถึงหกสิบได้ครับผมนะฮะซึ่งหาได้เฉพาะในกิจกรรมเท่านั้นกับ อ่าผู้ผิดกิจกรรมตอนเปิดกาชาเนี่ยไม่ก็กิจกรรมบางกิจกรรมที่โคตรนานในอนาคตนะฮะผมมั่นใจอย่างนั้นนะเพราะว่าหลายตัวเนี่ยผมเห็นเนี่ยมันนานนะกว่าจะได้กว่าได้ใช้พวกนี้นะผมเพราะงั้นอ่าถ้าทำผ้าเหลืองในในกิจกรรมเนี่ยคือจะดีมากนะครับผม แล้วก็หนึ่งแดงครับผมได้ตั๋วจำกัดเวลายี่สิบห้าใบสองแดงได้ตั๋วจำกัดเวลาห้าสิบใบแล้วก็อ่าจิตวิญญาณของมาน้ำนะครับผมสามแดงครับผมตั๋วจำกัดเวลาห้าสิบใบ สี่แดงครับผมตั๋วจำกัดเวลาห้าสิบใบบวกจิตวิญญาณของมาน้ำอีกสามอัน แล้วก็ห้าแดงครับผมนะห้าแดงก็ อ่า <laughs> รู้ๆกันดีนะครับผมนะ ก็อ่าผมตอนที่ผมดูเนี่ยมันน่าจะเป็นกระดูกส่วน ไหนส่วนอ่ามัน ผมคิดว่ามันเป็นกระดูกฟิวชั่นตามที่คนพูดกันนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่มีไอตัวแถบมันข้างออกมานะเลยไม่ค่อยเข้าใจนะ เออแต่มันเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ แต่เราเดี๋ยวข้ามไปเรื่องก่อนแล้วผมเราจะมาดูที่ skin นะครับผมนี่คือ skin ห้าแดงที่คุณจะได้นะฮะแล้วเทียบกันกับทางด้านตัวธรรมดานะ ผมนะ <laughs> ต้องขออภัยคนที่ทำห้าแดงนะผมบอกเลยนะว่าร่างห้าแดงเนี่ยแม่งสวยสวยสวยสู้ร่างธรรมดาไม่ได้เลยนะ คือด้วยความเป็นธิดานะพอเป็นสีทองนะครับผมมันอะไรมันก็สวยนะ อันนี้ได้โชว์ได้โชว์ความรวยพูดตรงๆนี้ได้โชว์ความรวยว่าเออนี่กูทำห้าแดงนะอะไรแบบนี้ครับผมนะส่วนอันนี้เนี่ยมันก็จะประมาณว่า ก็มันสวยแล้วอะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะก็ประมาณนี้พอส่วนกระดูกนี่เนี่ยมันเป็นกระดูกอ่ะมันเป๋ไปทางขวานะผมกระดูกแขนขวานะงั้นแสดงว่ามันเป็นกระดูกชิ้นที่สามนะครับผมนะมันเป็นกระดูกชิ้นที่สามนะเห็นไหม ครับผมเพราะงั้นอ่าไม่ต้องสืบครับผมชาวบ้านทั่วไปไม่มีทางมีกันแน่นอนนะฮะซึ่งผมเองก็ไม่มีทางมีนะ อ่าถามว่าขาดกระดูกตรงนี้ไปมันมีผลไหม โอ้โหอ่านเฉยๆก็ยังเยอะเลยครับผมเมื่อเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงอัพเกรดแทบอ่าแถบเครื่องมือให้ฝ่ายเรานะฮะจะเพิ่มในสุดท้ายให้เป้าหมายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง turn นะผมแค่อ่านตรงนี้ก็จุกจุกอกแล้วผมนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะนะครับผมเพราะงั้น อ่าก็ใครมีงบก็ทำให้มันห้าแดงนะเพื่อเอาแขนนะครับผมนะเพราะงั้น ใครไม่มีก็อย่าไปซีเรียสนะครับผมเอาตามที่เรามีพออ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกาชากันเหมือนทุกครั้งที่ทำคลิปเลยนะครับผมนะรูปเดิมเดจาวูนะครับผมซื้อเพชรนะครับผมอ่ะซื้อตั๋วพูดผิด นะแล้วเข้ามาสุ่มกันนะอ่ะ มันชอบลืมนะ อ่ะโอเคครับผมเริ่มที่สิบโลแรกฮะไป นะฮะออกไวแล้วก็ ก็ยิ้มนะครับผมออกช้าเราก็ก็บูดนะ สิบโลแรกครับผมมา ยี่สิบฮะ โอ้เยหัว สามสิบครับ เยหัวอีกแล้ว แล้วก็สี่สิบ โอ้ออกออกทองบ่อยนะเออเอาจริง เฮ้ย ทับไปแล้วมาลืมไปสี่สิบโอ้ลืมลืมลืมนะครับผม ทีนี้ก็ห้าสิบนะฮะ หกสิบครับผมถ้าทานจะได้สุดปอกจริงนะดูทรงละ เจ็ดสิบ แปดสิบฮะโอ้โหเสียว แล้วก็ เก้าสิบครับผมคราวนี้ เฮ้ยออกก่อนสักตัวเนี่ยปะ คือหลังจากหนึ่งร้อยเนี่ยผมมั่นใจนะว่าเจอกันอีกทีสี่ร้อยนะฮะ หนึ่งร้อยครับผมอ่าหนึ่งร้อยแรกแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอ reset หน้านิดหนึ่ง อ่ะ ทีนี้หนึ่งร้อยสิบครับผม เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบโอ้ย S S R เต็มครับผม S P ไม่มา ร้อยสี่สิบ เฮ้ยสุดเกิน <laughs> ร้อยห้าสิบเฮ้ย เฮ้ยร้อยหกสิบโอ้โหผมว่าได้ได้ยาวแหละ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบโอ้โห ร้อยเก้าสิบแหนเดได้ไม่มาเอสพีไม่มานะ สองร้อยครับผม ไก่แท้หมาลมปะนะชัวร์เลย เท่ๆอย่างนี้เอาหน้าหน้าเว้ยโอ้โหดูผิดด้วยสองร้อยสิบแล้วเหรอโอ้โหไปไปไวมากเลยนะเออ นะครับผมนะสองร้อยยี่สิบครับผมทีนี้ เย้ สองร้อยสามสิบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบไอ้ที่บอกว่าหวังจะเอาสักตัวสองตัวในสี่ร้อยโลเนี่ยลงไปแรงจริงนะ <laughs> สองร้อยเท่าไหร่วะสองร้อยหกสิบนะครับผมนะโอ้สุดตู้แน่นอน <laughs> แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผม นะฮะ โอ้โหสี่ร้อยแน่นอนครับผมสองร้อยแปดสิบฮะ สองร้อยเก้าสิบเฮ้ยขอสักตัวหนึ่งจะเลิกเปิดแล้วเนี่ย <laughs> สามร้อย มีอาจารย์ที่รักจริงๆครับผม สามร้อยสิบ โอ้โหยังเป็นตัวกูนะโอ้โหเมื่อเช้านี่เมื่อวานนี้มันก็เอาเราในกิจกรรมไอ้ตัว ไอ้วงแหวนต้นไม้ไปแล้วนะวันนี้จะเอาอีกเหรอ <laughs> สามร้อยยี่สิบ เย้ผมว่าสุดทางแล้วครับผมนะฮะพอมันมาถึงนี่แล้วอ่ะมันคงจะกระชากคอเราไว้ไม่อยู่แล้วครับผมนะฮะเราคงจะไปถึงสุดทางแล้วนะแต่ผมอาจจะยังไม่มีหลงๆในวันนี้นะฮะเพราะว่า อ่าผมไม่รีบซื้อเพชรหรอกนะผมค่อยๆทยอยไปนะครับผม อ่ะเปิดไปผมขี้เกียจนับละ <laughs> น่าจะเป็นสามร้อยห้าสิบพอดีครับผมนะฮะโอ้โหจนทุกวันนี้มันก็ยังไม่ออกนะ โอ้โห สุดตู้จริงๆเว้ย นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันใน สเต็ปพวกนี้กันฮะ นะที่เราก็จะไปดูกาชาความเกลือต่อในยกสองนะผมเดี๋ยวเลือกกระดูกวิญญาณก่อนนะฮะ ห้ามเมานะครับผมนะกดดีๆกดอย่าผิดนะครับผมพลาดมันที่ซวยวาบเลยนะอย่างเงี้ยอ่ะกดสุ่มไปครับผม เดี๋ยวเลือกเลือกเลือกตั๋วก่อนนะฮะ อ่าเลือกทางด้าน เอดาก่อนนะฮะถ้าออกนี่ก็ดีนะเออออกนี่ก็ดี โอ้หังห้าวโอ้เพิ่งเคยมีตัวแรกด้วยนะประเด็นนะ นะครับผมจะมาครบที่นี่เหรอ <laughs> ไม่เอาไว้ไปไกล หนึ่งหลง น้องหัวอู นิ่งหลง น้องจูจู นะครับผมโอ้โห นะฮะผมนี่ก็เป็นตัวอย่างของคนที่ดวงดีจนแบบว่ากระชากใจวิญญาณนะครับผมนะเพราะงั้นก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดกาชานะผมก็เปิดเอาขอให้โชคดีนะก็อย่ามาลงแบบว่าสุดปอกของผมแล้วกันนะฮะเสียแล้วแน่นอนนะผมอีกห้าสิบโลเนี่ยไม่ต้องสืบนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ